สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับ I am PopZilLa นะครับสำหรับ eFootball ได้เดินทางถึง patch ที่ 2.5.0 แล้วนะครับ โดย patch นี้นะครับก็จะมี เมนูบางอย่างเพิ่มเข้ามานะครับ อย่างเช่นการ เพิ่ม squad ทีมนะฮะแล้วก็เพิ่ม skill นักเตะ แล้วก็มี Legacy Tranfer นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไอเมนูที่เพิ่มเข้ามาใหม่ทำยังไงกันบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับให้เข้าไปตรง My Team ก่อนนะฮะ ตรงนี้จะเป็นการ ใช้ทุกอย่างที่กล่าวมาในเบื้องต้นนะครับ โดยถ้าเกิดเราจะเพิ่ม squad นะฮะ ก็ให้เรากดสามเหลี่ยมหรือกดปุ่ม Y นะบนจอยนะครับ มันก็จะมีให้ add player slot ขึ้นมานะครับ ก็คือครั้งละ 500,000 นะฮะ โดยกด 1 ทีจะเพิ่ม 50 คนนะฮะ ทั้งหมดสามารถ เพิ่มได้ถึง 900 คนนะคือการกด 8 ครั้งนั่นเอง คุณต้องเสียประมาณ 4 ล้าน GP นะครับ ถึงจะเขาเรียกนะ เพิ่ม squad ได้สูงสุดที่ 900 คนนะครับ ส่วนข้อต่อไปนะครับจะเป็น หัวข้อที่ชื่อว่า นี่นะครับ มันจะมีอันนี้ขึ้นมานะครับสองอันนี้นะฮะ อันนี้ แล้วก็มีอันนี้สองอันนี้ Skill Trainning นะครับ แล้วก็ Legacy Tranfer นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันแตกต่างกันยังไงนะฮะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่อง Legacy Tranfer ก่อน Legacy Tranfer นะครับ จะเป็นการโอนถ่าย คุณสมบัติของนักเตะนะครับ จริงๆก็คือมันโอนถ่ายเลเวลนั่นแหละว่า ให้อีกตัวหนึ่งกินอีกตัวหนึ่งเพื่อเพิ่มเลเวลนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้EXP Trainer นะครับ แต่ใช้ GP ในการเพิ่มแทนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกาเบรียลบาโบซ่าที่เพิ่งแจกเข้ามาใหม่ครับ โดยตัวแรกนะครับ ตัวแรกคือ base นะฮะ คือฐานที่เราจะให้เพิ่มครับ ตัวอีกตัวหนึ่งคือตัวที่จะถูกย่อยให้ตัวแรกกินนะครับ แล้วก็ตัวที่2ก็จะหายไปตลอดกาลนะครับ โดยEXP ยิ่งเยอะนะครับ ก็จะยิ่งเสีย GP เยอะนะฮะ อย่างอันนี้อย่างข้างบนเนี่ยคือทิสตองโดนะฮะก็จะผมมี 90,000 EXP ต้องใช้ 135,000 GP ครับในการโอนถ่ายไปนะครับ ก็จะไล่ลำดับตาม EXP ครับยิ่งน้อยยิ่งถูกยิ่งมากยิ่งแพงนะครับ เดี๋ยวเราไปตรงถูกๆแล้วกันนะครับตัวถูกสุดก็คือจะประมาณ 3,000 น่าจะ 3,000 นะ ที่สามารถเพิ่มได้ เดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะ คิดว่าน่าจะ 3,000 นะบางตัวคือเลเวลไม่มีนะฮะ มันก็จะ ไม่เพิ่มอะไรนะครับ ถ้าเกิดสังเกตเห็นว่าข้างล่างจะมีเขียนว่า number of additional skill เท่ากับ0นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อว่ามันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อนนะฮะ ผมไปตัวนี้ก่อนปึ๊บผมจะแล้วกด confirm อีกทีนะฮะ นี่ครับก็จะมีบอกนะครับว่ากาเบรียลโบซ่าถ้ากินไปแล้วเลเวลจะขึ้นเท่านี้นะฮะ เสียทั้งหมดเท่านี้นะครับ เราลองกดไปนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ดูเลเวลกันนะครับ เห็นไหมฮะเป็นเลเวล5ครับ จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ โดยข้อกำหนดของ Legacy Transfer นะครับ ก็คือเพิ่มได้ทุกตัวครับ ยกเว้นตัวที่ไม่มีเลเวลอย่างนี้นะครับ อย่างตัว Player of the Week หรือเป็นตัวที่ใช้โทเค็นแรกแล้วไม่มีเลเวลนะครับ เนี่ย พวกนี้จะไม่สามารถเนี่ยมันจะเพิ่มไม่ได้ครับ นี่ฮะ จะเพิ่มไม่ได้ครับ เห็นไหมครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ skill ก็จะใส่ไม่ได้เลเวลก็จะเพิ่มไม่ได้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูหัวข้อที่ชื่อว่า Skill Trainer นะฮะ Trainer หรือ Training วะ แป๊บนึงนะฮะ Training Training ไม่ Trainer Skill Trainer Skill Training นะฮะ โอ้พูดผิดอีกแล้ว จะเป็นการเพิ่ม skill จากปกติที่มีอยู่ครับ เพิ่มเข้าไปได้ถึง 5 skill นะครับ ต่อให้คุณมี skill slot เต็ม 10 แล้วก็ตามนะครับเดี๋ยวผมดูเนมาร์ตัวที่ผมซื้อแล้วกัน เพราะผมคิดว่าผมน่าจะต่อสัญญานะครับ นี่ครับ แล้วกดสี่เหลี่ยมไปทีหนึ่งครับ นี่ครับมันจะมี skill training นะฮะ นี่ครับ เห็นไหมด้านซ้ายก็คือ skill ที่มีอยู่แล้วครับ ทั้งหมดก็จะประมาณ 35 หรือเปล่า 3 6 9 10 ช่องนะครับ skill นักเตะ 1 คนที่แบบฟูๆก็คือ 10 ช่องนะฮะ ส่วนนักเตะที่ไม่มีก็คือก็จะแบบขีดโบๆไปนะครับ คราวนี้เราจะมาดูเห็นไหมมันจะมีช่องทั้งหมด 5 ช่องนะครับ มันต้องไล่เพิ่มทีละช่องนะครับ โดยเราจะเสีย 1 skill นะครับ แล้วเรากดสามเหลี่ยม skill list นะฮะ นี่มันจะมีบอกครับว่านักเตะคนนี้สามารถใส่ skill อะไรเพิ่มเข้าไปได้อีกนะฮะ โดยอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดมันเป็น skill ซ้ำนะครับ คุณจะเสียเทรนเนอร์ไปฟรีๆนะครับ อันนี้ก็ต้องควรระวังนิดนึงนะฮะ มันก็จะมีหลายๆอย่างนะครับ มันจะมี Rising Shot Knuckle Shot Sole Control ครับเพราะอย่างอื่นเนี่ย บางอันน่ะเนย์มาร์จะมีอยู่แล้ว อย่าง Cut Behind Turn อย่างเงี้ย หรือจะเป็น Double Touch นะครับ เดี๋ยวให้ดูฮะ เนี่ยเรากด Unscorable นะฮะ skill นะฮะ นี่มันก็จะมีเห็นไหมมันก็จะมี Cut Behind Turn ซึ่งมันมีอยู่แล้วนะครับ พวกนี้นะครับ ถ้าเกิดมันกดแล้วมันได้ซ้ำเนี่ย มันก็จะเสียฟรีๆนะครับ เดี๋ยวเรามากดดูครับว่าเป็นยังไง ปุ๊บ โอเค ได้ Pinpoint Crossing เข้ามานะครับ นี่ Enable Player to curl in crosses with the great accuracy นะก็คือการเปิดบอลโค้งและแม่นยำนะฮะ อารมณ์เหมือนเทนอาโนแอนดรูโรบินสันนะฮะ อะไรพวกนี้นะ ไอที่เปิดแม่นๆนะฮะ นี่จะเข้ามาแล้วหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าถ้าเกิดเอาพวกเนี้ย train กลับไปนะครับจะทำยังไง เดี๋ยวเราผมให้ดูริชาร์ลิซอนนะครับ แล้วกินเนมานะฮะ แต่ผมไม่กดนะ ให้ดูเฉยๆ ให้ดูเฉยๆนะฮะ โดยเราไปกดตรงเหมือนเดิมครับ Legacy Transfer ครับ คือการโอนถ่ายเลเวลนั่นแหละ นี่เห็นไหมฮะ เมื่อเนมานะครับ มี skill เพิ่มมาหนึ่ง แล้วถ้าเกิดเราโอนถ่ายไปอีกตัวหนึ่งค่า ค่าโอนเนี่ยจะยิ่งแพงขึ้นครับ ต่อให้ EXP น้อยก็ตามนะเห็นไหม EXP มันได้แค่ 32,000 นะครับ แต่มี skill 1นะฮะ แต่ต้องเสียถึง 300,000 นะครับ อย่างครับจะประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราไปให้ตัวที่ไม่มี skill เลยนะฮะ เดี๋ยวผมไปหาตัวที่ไม่มี skill เลยนะครับ แล้วให้มันกินฟรีๆหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เอาไปโอนอีกตัวหนึ่งนะฮะ จริงๆอยากได้แบบมีสักหนึ่ง skill นะฮะ อันนี้แล้วกัน ตัวนี้แล้วกัน D-Lab D-Lab เราก็ไปกดนะครับ แล้วก็เพิ่ม skill ให้หนึ่งอันปึ๊บ เป็น Low Lofted Pass นะครับ เป็น Low Lofted เข้ามาปุ๊บ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปโอนใส่ คราวนี้มาดูที่เนมาครับ เนมาไม่มี Low Lofted Pass นะครับ เห็นไหมครับ จะมี เห็นไหมมันจะมี Player Skill ก่อน อันดับแรกคือเป็น skill ปกติของนักเตะ แล้วมันจะมี skill เพิ่มเข้ามาครับ เป็น additional skill นะฮะ เดี๋ยวผมให้มันเป็นตัวตั้งต้นนะฮะ แล้วคราวนี้นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ จะเป็น Rolly เป็น D-Lab นะฮะ ไม่ Rolly D-Lab Rolly D-Lab นี่แก่แก่มากนะ ถ้าเกิดใครทันนี่แสดงว่าน่าจะไล่รุ่นผมแหละ นี่ครับ ก็คือต่อให้ skill น้อยก็ตามนะฮะ มีแค่3 skill แล้วตอนนี้ แต่มี1 additional นะฮะ แล้วก็ ต้องเสีย 200,000 258,000นะครับ นี่นะครับ เมื่อผมกดไปปุ๊บนะฮะ ผมไม่ชัวร์ว่าจะเป็น additional ที่ใส่เข้าไป หรือเป็น player skill ที่ใส่เข้าไป แต่ความคิดผมเนี่ย มันควรจะย้าย additional skill เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ ปั๊บ กดไปนะครับ select player นี่นะฮะ จะบวก low lofted pass ไปอีกหนึ่งนะครับ เสีย 250,000นะฮะ ไปครับ ป้าบเข้าไปครับ นี่มันจะมีบอกนะฮะว่าคุณเสียอะไรไปบ้างนะครับ เห็นไหมครับ เพิ่มมาแล้วนะครับ จาก Pinpoint Crossing แล้วก็ Low Lofted Pass เพิ่มเข้ามาสำหรับเนมาร์นะครับ เดี๋ยวคราวนี้นะครับ เรามาดูว่าถ้าเอาเนมาร์นะฮะ ไปให้ตัวอื่นนะฮะ มันจะเสียเท่าไหร่ครับ ตอนแรก1 skill เสียประมาณ 250,000 ถึง 300,000 นะครับ ขึ้นอยู่กับ EXP ด้วย แล้วก็นักเตะด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเป็นโรดี้ตัวเดิมโรดี้คนดีคนเดิมเป็นจอห์นสโตนก็ได้นะครับจอห์นสโตนเราจะกินเข้าไปนะฮะ เรารู้ที่เนมาร์ครับ ครับเนมาร์จะมี2 skill นะฮะจะเสีย366,000นะฮะก็จะเสียเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับนี่แต่ก็จะได้2 skill กลับมานะฮะถือว่าคุ้มไหมก็พอได้นะสำหรับในการสุ่ม skill แต่ค่อนข้างจะเปลืองสล็อตนิดนึงในการใช้ item สำหรับเพิ่ม skill เข้าไปนะครับ เพราะมันหนึ่งมันคือการสุ่มนะฮะมันไม่สามารถเลือกได้ว่าคุณจะต้องการอะไรนะครับ ถ้าเกิดคุณจะปั้นหนึ่งตัวให้มี skill โหดๆหรือมี skill ที่คุณต้องการอาจจะต้องเสียถึงตัวละ1 ล้านเป็นอย่างน้อยนะครับ เพราะตอนนี้ผมเสียรอบแรก 250,000แล้วถ้าเกิดผมกดอันนี้อีกก็จะเสียอีก 300,000 กว่าครับก็ตอนนี้ก็จะเป็น 700,000 แล้วนะฮะสำหรับเป็นการเผา การ burn GP ไปในตัวใครที่บอกว่าโอ้ GP เยอะเหลือเกินยิ่งผู้คนเล่น mobile เนี่ยแบบมีแบบ30-40 ล้านนะฮะ รับรองเจออันนี้เข้าไปนะมีหมดแน่นอนนะ โอเคครับสำหรับทิปดีๆเทคนิคดีๆครับเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดมันมีหรือใครต้องการ request อะไรก็แนะนำมาได้นะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิด ไม่เหลือบ่ากว่าแรงเดี๋ยวเราจะทำคลิปออกมาให้ดูนะครับผมยังไงก็ฝากคลิปฝากช่องฝากเพจ ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ